Hello สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา stream ต่อจาก Free Fire เมื่อวานนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> stream ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ เพราะว่าเราเมื่อวานเราพูดเสียงดังด้วยนะ โอเคเราเดือแล้วนะ
พาวพาว
คือถ้าไลฟ์มันมีปัญหายังไงขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามือใหม่หัด stream จ้า
พาว
มาเดี๋ยวเรามา
หืม ขอเล่นเป็นสีสี
เล่นสี่สี่ก่อน มาเล่นสี่สี่มา มาเล่นสี่สี่แบบ basic basic ก่อนตาหนึ่งนะจ๊ะ มา มาเล่นสี่สี่กันก่อนตาหนึ่ง basic basic
อาแปดสี่สี่นะ
จ้า เอาสี่สี่
อาสี่สี่ทะเลทรายกันปะ
สี่ทะเลทรายก็ได้มา ได้หมดเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะชนะหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวต่อจากสี่สี่เดี๋ยวใครอยากเห็นเราลงแรงใหญ่ รอดูเลยนะจ๊ะ บันเทิงแน่นอนเพราะว่าเดอะแก๊งเราเนี่ยเสียงดังกันทุกคนเลยนะคะ
อย่าหาทำทุกคนอย่าใช้ ยู เอส พี คู่นะ
เอ้ย ยู เอส พีคู่ดีนะ
ตายไปแล้ว
พอๆกับ จี สิบแปด เลยเราชอบ ดิฉันชอบนะคะ
ใครก็ได้ ฉันใช้ เอ็ม ห้าร้อย
เราใช้ เออทำไมฉันไม่เอา เอ็ม ห้าร้อย ลากหัว ฉันซื้อ ยู เอส พี คู่ทำไม
แปลกไหม
แปลกมากๆ มันจะแหลกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่า stream ไปด้วยแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วย
อ๋อ
มันจะแหลกนะคะ
บอกว่าเมียล่าผู้ที่ฝึกเล่นหัว เอ็ม ห้าร้อย ได้แล้ว แต่ว่าใช้ ยู เอส เอ คู่
ก็ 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 ก็คนมันขี้เกียจอะ
ล้มละ
ผิงทำไมเธอได้ผมนี้มา
เขาให้มา โอ้ my god ทุกคนแล้ว
ให้มาจากไหนอะผิง เราอยากได้หัวหมวยอันเนี้ย
ขอช่วยหนูด้วยหนูขอร้อง
แต่แต่มันไม่ได้ถาวรนะเธอ
แค่ล่างหนู
เรารู้ได้มาจากไหน
ได้มาจากเอ่อตอนที่เราอัพ ไปได้เลเวลสิบเจ็ด
อ๋อ
เออแล้วเรา
ทุกคนเราอยากได้ผมแบบผิงอ่ะ
เราก็อยากได้
มันมีตัวอยู่ตรงนี้ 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 อ้าว
อุ้ย สวย
มีคนลาดเราสองศพเลยอะ ไม่รู้ใคร
เธอตายแน่
คือเธอเรา
วิชาละเราอยากได้ผมนี้แบบแบบ แบบอยากได้โคตรเลย
ทำไมต้องเป็นนิชารัตด้วย
ก็เธอได้ไปเอ็มวี แล้วเธอก็
ก็ดู damage ฉันดิ
เธอก็
damage เยอะกว่าพวกเธอ
โอ้โห damage เยอะกว่าพวกเรา
นิชาจะเอาปะ
โอ้โหใจเย็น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 
นิชา ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ใจเย็น พาวเรา stream อยู่
ที
ไม่ใช่โทษที
ขอโทษที
เออใช่เชอะเดี๋ยวเถอะ
อืม
การฆ่าปาศพเธอ
นี่แหละค่ะเดอะแก๊งเราไม่ต้องตกใจนะคะ มีความก้าวร้าวกันหมดทุกคนเลยค่ะ
นิชาเดี๋ยวฉันนะ เริ่มมาพอแล้วนะ
อุ้ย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 
ม้วน
ไหนไหนไหนอ้าย
มันอยู่นั่น ไว้
มันอยู่ล่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ล่างมันสโคปอยู่
โอ๊ยเราจะลงมาทำไมเราลืมไปคนมันอยู่ข้างล่างลงมาให้มันยิงทำไม
ล้มหนึ่ง
พิงมันกำลังจะชุบกัน
มันแหลกอะทุกคนเพราะฉะนั้น
พิงมันอยู่ข้างบน
อุ้ย
สู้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 เออสวย
อะ
เออฮือ
อิงได้ไงอ่ะ
ช่างมันค่ะ
คุณเคียวนิชโย
มา
นิชาทำไมเธอต้องแบบ
ทุกคนรู้ เอ็ม พี ห้า มันหมดแล้ว
ตังมีอยู่แค่นี้แหละไม่มีตัง
ฉันจะเกลียดเธอนะนิชา
เมื่อไหร่จะซื้อ เอ เค ได้เนี่ย
ฉันรู้ว่าเธออ่านเขาขอบคุณเธอต้องบอกกับฉันว่าขอโทษค่ะ
รอมานาน
โอ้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 สลับสลับ
แกทำไมมันโอ๊ยทำไมมันแรงจังเลยอ่ะแกมาอยู่ข้างๆมาอยู่ข้างๆ
อุ้ย
ขอพันยาแป๊บนึง ไม่ใช่ไม่รักเพื่อนแต่อย่างใดแต่ว่าดิฉัน
อ้าย
กลัวเหมือนกัน อ้าว ข้างบนล้มกัน
มันอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังเพื่อนอยู่หลัง
อยู่หลังไอ้วอโอ๊ย อือ
เราล้ม
ช่วยเราหน่อย ไม่น่า
ตายตายกลางอากาศ
มันเป็นอะไรกับเรามากปะทำไมเราต้องล้มคนเดียว ไม่เข้าใจ โอ้มันซ้ำศพเราด้วยโอ้โห
อืม
อีตัวนี้ฉันจะจำเอาไว้เลย เกี่ยวกาดเกี่ยวกาดเพราะชอบคนซ้ำศพ
โอเคเคียร่าร่างที่แท้จริงได้เผยตัวออกมาแล้ว เพราะอี
ซ้ำศพฉันใช่ไหมได้
ใช่
แล้วเอาแล้วเอาแล้วเผยตัวตนแล้ว
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
เขาเผยตัวตน
ไม่ใช่อันนั้นเลทโกแล้วเพื่อน มาดีฟ้ามานี่มา ชุบชุบชุบ นั่นนี่สโคปเล่น
มันขึ้นมาแล้ว
ว่ามันยิงมาได้ยังไงวะ ถามจริงฮัลโหล
ยิงมาอย่างเร็ว ว้า
หลบหลบหลบ
ฮันเน่เราเห็นแล้ว
นี่ค่ะระวังนะ
ไม่ มันยิงมาได้ยังโอ๊ยทำไมมันต้องตามเราอยู่เรื่อยเลยเราไม่เข้าใจแล้วหนีมาอยู่ตรงนี้แล้วนะไม่ได้สู้อ้ามันซ้ำเราอะไอตัวเคโอไนอะ
ไปชุบได้ไหม
หยุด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 ตัวนั้นที่มันฆ่าเรามันน็อกแล้วใช่ไหม
ใช่น็อกแล้ว
ซ้ำมัน
ทำแล้ว ตัวจะทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้เราขอโทษ
ระวังนะ
เออคือ ไม่เป็นไรทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ย
อย่างน้อยก็ไม่ใช่แรง
อืมหน่อยมันก็ไม่ใช่แรงอะนะ
จะหาว่าไก่ก็ได้นะแต่พยายามเต็มที่แล้วทุกคน
ก็ทุกคนอย่าว่าเพื่อนเราว่า
มันลน มันลนอยู่สี่ฝั่งอะ
อย่าว่าเรากับเพื่อนเราว่าไก่เลยเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ ก็ตอน stream มันก็มีความกดดันอะไรอย่างงี้ด้วยก็ใจเย็นกันหน่อยนะจ๊ะ คือไม่ใช่แบบ เราก็ไม่ได้แบบจะเก่งได้ทุกสถานการณ์เนาะเพราะว่า
ไม่หรอกเพียร่า
stream ปุ๊บอ่ะเครื่องเราก็ lag อีกนะไม่ได้ข้ออ้างนะคะแต่บางทีมันก็ lag เนาะ
หมักอ่ะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
หมายถึงเจล่า
สวย
เออระวังนะมันโยน
เคยปะระเบิดอะ
ได้ได้ได้
โลสะท้อน ว้าย
ว่าฮะ ทะลุอ่ะ
อุ้ย
ทะลุอ่ะ เห็นนะ
โอ๊ย เฮ้ยมันเป็นอะไรกับเรามากปะ เฮ้ยมันซ้ำเราอีกแล้วไอ้ตัวเนี้ย
ซ้ำ
เกลียดมันอะเออสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ซ้ำมันได้ไม่เป็นไรซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมัน
ไป
มาเราวอมือด้วยสี่สี่ถึงจะแพ้ก็เถอะ แรงใหญ่กันดิ
ศพอันนี้คือเราเราโดนซ้ำศพหรือว่าเราซ้ำศพเขา
ได้เลย
อ๋อ
เชียร่าเชียร่าโดนซ้ำศพ
เราโดนสำศพ
โดน
แอปนะ
มา ไปปั๊มแรงใหญ่กันดีฝ่าไปปั๊มแรงใหญ่กันดีฝ่า เดี๋ยวเราขอถือเป็นกระทะแทน เอ เค ละกันนะจ๊ะ
อาเอล
อ่ะนะ
นี่
เออทำไมมันมีคนชวนเราแล้วก็ งง อุ๊ย
ขอโทษที่ลืมเติมเขา
แป๊บนึงนะจ๊ะ
ป๊าป๊า อ้าวพ่อหาย เริ่มยัง พ่อฉันหายตัวไป วาร์ปได้ ป๊าป๊าหายตัวไปไหนก็ เออพ่อเราหายตัวไป ไม่นะแล้วใครจะเป็นคนสั่งของให้ฉัน
เริ่มเร็ว
ไม่นะไม่ได้นะ
ไอเริ่มเลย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 
เธอฉันภาวนาดู ว่าจะไม่มีใครนวดให้ฉันจะไม่มีใครคอยให้ตังค์ฉันจะไม่มีใครคอยให้อาหาร
<laughs> พูดมาเป็นเซตเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราพูดว่าให้อาหารฉันไม่ได้จัด
โอ้ยเราปวดหัว
ยังไงอ่ะ มันแต่งหน้าอะไรของมันเธอน่ากลัว นี่ฉันจะตั้งของฟรี
โอเค <laughs>
โอ้ขอบคุณค่ะที่ให้ไป
จากอากาศได้ไหม
อ้าวของหมดไอ
มาต้องให้
แหลกมากเลยอ่ะแหลกแหลกแหลก
อาทุกคนเรามีของรางวัลเยอะมาก
แหลกสุดๆ
ตั้งให้ด้วย
พาวอยู่ไหนอะที่ตั้งเรา
โอ้ยอ่ะเฮ้ยหัวนี้มันแย่งเราอะ แย่งไปจนนะ
เรามีของรางวัลแปดอันเรามีที่ตั้งรางวัลแปดอัน
โอ้โหพาว
นะทำไมให้ทิ้งไม่ไหว
อย่างเยอะเลย
ไหนก็เยี่ยมสัปดาห์ที่สุด
เนี่ยก็ล่าของแบบ
ก็แบบเออ
เราเล่นขอสองตา ก่อน
เราต้องพามาลงตรงสะพาน
สองตา อีกสองชั่วโมง เราจะแบ่ง stream เนาะ อืม
แต่ก็ไม่ดี
ของมันก็ดีแหละแต่ว่าคนเนี่ยเราจะสู้ได้หรือเปล่า
ไม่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 เราไม่ได้พาลงเคพาเราพาลงสวนยาบามิ
โอ้แล้วพาเราลงไอ้อะไรเนี่ยตรงขอบสะพานเนี่ย
ขอโทษครับ
โอ้โหยาล่า
กระดา
อ่ะ ไม่มีของไม่มีอะไรเลย
ก็สองคนนั้นเขาเก็บไปหมดแล้วไง
ฉันละท้อ
โทเค็น
I come to the moon.
อ้าว อยากได้โทเค็น โตเก้น
ยังไม่มี
เรากำลังเดินไปญี่ปุ่น
ว้าว
จ้ะเอาที่สบายใจเลย
ตอนนี้
เอาที่สบายใจเลย
เทล่ามีแต่คนบ้าๆทั้งนั้นเลยเนี่ย สาร
I can do it ตรงนี้
นี่
จุด
ตายอด
แหลกกับทุกคนแหลกแหลก ไม่แปลกใจเน็ตร้อยกว่า เอาลืมเอา skin เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มาอีก
เคพ่อ
โอ้ยปวดหัวกับตัวเอง
เอส พี
คนคือ ดิฉันงงมากค่ะ
อุ้ยของเต็มเลยอ่ะ
อ่านแล้ว เห็นไหมเป็นคนเก่งเป็นคนดีนี่พาเพื่อนๆ
อุ้ยโทเค็น
เห็นไหมฉันพาเพื่อนๆมาลงที่ของดี
เฮ้ย มันไม่ใช่ของดีนะแก มันคือของเกลือ คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอะ
ของดีอะ อยากเจอสตาร์
อุ้ยเจอโทเค็น
อุ๊ยสไน
เอ็มพี
อุ้ยโทเค็น เย้มีสองโทเค็นแล้วแลก เอ เค ได้แล้ว ได้มาสามโทเค็นแล้ว
อุ้ยเจอเจอโทเค็นอีกแล้วสุดยอด
ไออยากได้โทเค็นอ่ะหนู